เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซียนเอกมีศัตรูตามธรรมชาติสำหรับชาวเลี้ยงปลากัดนะครับนะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นศัตรูตามธรรมชาติที่มันมักจะมีอยู่ในฟาร์มของพี่เซียนเอกนะอยู่ใกล้ชิดเรานะอยู่ในบ้านก็มีนะบางคนก็มีนะในฟาร์มเนี่ยมีเยอะแล้วก็มีบ่อยนะพี่เซียนเอกต้องบอกว่า มันสร้างความรำคาญให้พี่เซียนเอกนะแต่ก็ยังไม่เคยเห็นมันกินปลากับตาแบบจังๆเลยนะยังไม่เคยเห็นแต่ว่ามันสร้างความรำคาญให้พี่เซียนเอกแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูครับอ่ะนี่ครับมาเดี๋ยวพามาดูนี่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 เห็นไหมนะเห็นไหมทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวพาซูมเข้าไปดู นี่ก็คือเขียดตะปาดนะครับนะต้องบอกว่าพี่เซียนเอกก็ยังไม่เคยเห็นกับตานะว่ามันกินปลายังไม่เคยเห็นจริงๆนะนี่ต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นกับตาว่ามันไล่กินปลาแต่มันสร้างความรำคาญให้พี่เซียนเอกมากๆนะครับนะก็คือมันมักจะลงไปกวนปลาของพี่เซียนเอกนะต้องพูดว่ามันมักจะลงไปกวนปลาของพี่เซียนเอกในโหลในเหลี่ยมขนาดเป็นแก้วโดมนะแก้วโดมที่พี่เซียนเอกปิดฝาโดมไว้มีแค่ร่องหลอดเนี่ยนะมันก็ยังลงไปแบบที่ส่องให้ดูเลยนะโดยเฉพาะในบ่อเพาะเนี่ยบางทีลงไปว่ายน้ำเล่นดำผุดดำโผล่ลูกปลาเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่พี่เซียนเอกเพาะลูกปลาในลังตู้เย็นนะหรือลังโฟมเนี่ยนะปลาเนี่ยมันกำลังเรียกว่าเป็นไข่ดีๆนะแล้วก็เริ่มจะออกเป็นตัวในช่วงนั้นนะ มันมักจะไปดำผุดดำโผล่ทำให้พ่อปลาแม่ปลาทำให้พ่อปลานะที่มันเลี้ยง ไข่เลี้ยงลูกน้อยอยู่เนี่ยมันตกใจนะครับแล้วทำให้หวอดมันแตกบางทีเราจะไปจับมันออกมันก็ดำลงไปแล้วก็ไปมุดอีตรงหวอดนะอย่างนั้นนะบางทีแล้วมันก็ดิ้นไวดิ้นเร็วนะมันทำให้หวอดปลาแตกนะสร้างความเสียหายให้พี่เซียนเอกนะหลายบ่อมากๆเพราะว่าในฟาร์มพี่เซียนเอกเนี่ยมันเป็นป่ามันเป็นสวนนะมันมีนะพวกเขียดตะปาดพวกอึ่งอ่างพวกนี้เยอะมากๆนะครับนะแต่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นมันกินปลากับตาสักทีนะแต่มีเพื่อนน้องๆหลายคนนะครับบอกว่ามันกินปลานะใครเคยเห็นมันกินปลาบ้างคอมเมนต์มาบอกพี่เซียนเอกหน่อยนะครับนะเพราะพี่เซียนเอกยังไม่มีประสบการณ์เห็นกับตาแต่ไอ้เรื่องกวนใจเนี่ยบางทีเพาะปลาไว้ปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โอ้โหนะต้องบอกว่าเรียกว่าแบบสายเลือดดีจัดนะเราก็อุตส่าห์ขุนไข่นะขุนไข่มาอย่างดีเลยไข่แน่นเปี้ยลงรัดโอ้โหไข่ก็แน่นเต็มวอร์ดเลยนะแล้วก็กำลังแบบบางที ลูกมันเนี่ยกำลังโอ้โหเพิ่งจะ ออกจากไข่อะนะหูยเต็มเลยมันไปวิ่งชนวอร์ดวิ่งชนนะเวลาที่เราต้องจับมันออกเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้พี่เซียนเอกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ กำจัดยังไงก็ไม่หมดนะครับพี่เซียนเอกนะจับนะรวมกันบางทีใส่ขวดนะแล้วไปปล่อยในป่าอื่นมันก็กลับมาอีกมันจะหายไปพักหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมาอีกนะก็กำจัดไม่หมดสักทีต้องบอกว่าอึ่งอ่างเขียดตะปาดเนี่ยเป็นสัตว์ที่กวนใจพี่เซียนเอกนะในการเลี้ยงปลาและสร้างความเสียหายในบ่อเพาะของพี่เซียนเอกเนี่ยมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นนะก็คือเขียดตะปาดกับอึ่งอ่างเนี่ยนะแล้วเพื่อนๆน้องๆนะครับคนที่เลี้ยงปลากันนะคนที่เพาะปลากันมีประสบการณ์สัตว์ชนิดไหนนะครับนะที่สร้างความเสียหายในฟาร์มในการเลี้ยงปลากัดสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ